สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Bo Beauty and Journey นะคะ วันนี้นะคะ Journey วันนี้โบจะพามาลงแพนะคะ ข้ามจากท่าเรือ Phrapradaeng นะคะ ไปยังท่าเรือฝั่งตรงข้ามนั่นก็คือน่าจะเป็นสำโรงนะ แต่ว่าวิธีการข้ามของโบในวันนี้นะคะ ขับรถมา เพราะฉะนั้นเราจะลงแพเอารถลงแพไปเลยนะคะเมื่อเดี๋ยวโบจะ insert ภาพให้ดูนะคะ ว่าตอนที่ลงเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ในการลงของโบ แต่ว่าจะเป็นครั้งแรกในรอบหลาย ๆ ปีนะคะ เพราะว่าการข้ามแพข้ามฟากนะคะ ก่อนหน้านี้ที่สมัยโบเด็กๆนะ มันก็จะเป็นแบบเออเป็นแพแบบนี้แหละที่เราลงตอนนี้นะคะ แต่ว่า ตอนหลังๆมาเนี่ยมีสะพานภูมิพลนะคะ เป็นเป็นสะพานที่ข้ามนะคะ ระหว่าง Phrapradaeng แล้วก็ไปสำโรงแล้ว ก็เลยใช้วิธีการนั้นเป็นหลักนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะไปไหว้ศาลหลักเมืองนะของสมุทรปราการนะคะ ก็เลยนึกครึมนิดนึงนะคะ พามาลงแพกันค่ะ เท่าไหร่รู้ไหม ยี่สิบห้า ว้าว ประสบการณ์ใหม่มากๆ ไม่ใหม่สิ ใหม่ในช่วงสิบปีที่ผ่านมา ไป ลุงอยู่บนแพนี้ตลอดเลยเหรอ
ก็เฝ้าแพเขาอยู่
อ๋อ
เฝ้าแพเขาขายเลยแล้ว
อ๋อ โอเค
สวยมากครับ อ่าครับ
แพมันอยู่ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะลุง
เปิดเที่ยงเที่ยงคืนมันของพวกนี้
ถึงเที่ยงคืนเลย
นี้ค่ะเรากำลังจะเทียบท่าแล้วนะคะ แพเขาก็จะหมุนนะคะแล้วก็จะเอาส่วนหน้าๆของแพนะคะไปเกยกับฝั่งทางนู้นเนาะ
อ่ะ
จากนั้นนะคะก็ให้พี่มอไซค์ไปก่อนนะคะแล้วเราเป็นรถยนต์นะคะแล้วก็ค่อยๆต่อคิวกันไปค่ะ
ให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น ตาเรา แพลตฟอร์มเขาก็พยายามแบบ เอ่อ ยื่นไปนะคะ ให้มันเกยเนาะ ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำจะ
ค่ะ ก็เป็นวิถีชีวิตของชาว Phrapradaeng นะคะในการข้ามฝั่งไปฝั่งสำโรง
ให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนนะแล้วหลังจากนั้นน่าจะเป็นเรา
หรือว่าฝั่งสำโรงข้ามฝั่งมาทาง
โอเค
Phrapradaeng นะคะ จะ
one by one
สนุกสนานแบบนี้เลยนะคะย้อนวัยมากๆ
ทีละคน
นึกถึงตอนเด็กๆมากๆสมัยที่สะพานภูมิพลยังไม่มีนะคะ
ทีละคน
เราใช้วิธีการแบบนี้เลยค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวกระแทกไหม No โอเคเลย สำเร็จแล้วเพื่อนๆ Mission complete ข้าวตอนนี้นะคะก็ประมาณบ่ายๆแล้วนะคะ หิวข้าวเนาะก็เลยมาหาข้าวกินก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปตรงศาลหลักเมืองนะคะ เอ่อตรงนี้ก็จะมีที่จอดรถนะคะ เป็นเอ่อข้างๆตลาดปากน้ำนะ ก็จะมีร้านหัวเกาะอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็แวะทานข้าวแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้ศาลหลักเมืองกันค่ะ บรรยากาศดีมาก
เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ตรงนี้เป็นวิวจากร้านหัวเกาะค่ะ นั่งไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมีเรือนะคะ เป็นเรือใหญ่แบบนี้เลยนะคะ วิ่งผ่านคือวิวดีมากๆเลยค่ะ
Your destination is on the right.
ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ
เลยจับ
เราก็ไปต่อค่ะ เราจะเดินนะคะ
ข้าวมันไก่
จากร้านหัวเกาะนะคะ ไปยังศาลหลักเมืองค่ะ
โอ้ยวัน
นี่คือวิถีชุมชนของชาวปากน้ำนะคะ จริงๆแล้วเป็นครั้งแรกของโบเลยค่ะ ที่ได้ลงมาเดินแบบนี้นะคะ เป็นอะไรที่ เอ่อ น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็โบว่านะมันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์สุดๆเลยค่ะ
นี่ไงเจอแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะศาลหลักเมืองนะคะ ของเมืองสมุทรปราการ เดี๋ยวเราไปไหว้กันค่ะ เอ่อเข้าไปไหว้ก็คือซื้อดอกไม้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ซื้อของใหม่ไหว้ดีนะคะ อันนี้จะยี่สิบอันนี้สี่สิบ
อันนี้สี่สิบ
ไม่ต้องห่วงก็พอค่ะเจ๊ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะดูแลข้างในอยู่
วันนี้นะคะโบกะว่าจะไหว้แบบเต็ม steam นะคะ เต็มสูตรเลยนะคะ ก็คือโบจะมีทั้ง เอ่อ ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็ อ่า กระดาษเงินกระดาษทอง ตะเกียงนะคะ
ธูปเทียนตรงนี้เหรอ
น้ำมันเติมตะเกียง แล้วก็ตัวผ้าผูกตัวเสาหลักเมืองด้วยนะคะ ก็ทั้งหมดเบ็ดเสร็จประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะคะ ก็ เอ่อ เดี๋ยวโบเก็บภาพบรรยากาศคร่าวๆให้ดูตามนี้ก่อนนะคะ มันจะมีสเต็ปที่ต้องทำนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จนถึง สิบ นะคะ ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ
ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือไม่ได้เก็บภาพมานะ เพราะว่าเอ่อมันต้องมีลำดับนิดนึงนะคะหนึ่งสองสามสี่อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยเอ่อ ไหว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปให้เพื่อนๆฟังก็คือเอ่อวันนี้ เราเลือกที่จะแบบไหว้อย่างเต็มสูตร เพราะฉะนั้นอ่ะ เราจะมีการแบบเผากระดาษเงินกระดาษทองนะ แล้วก็มีถวายพวงมาลัย มีเอ่อ จุดตะเกียงด้วยนะ ใส่น้ำมันจุดตะเกียงอะไรแบบนี้ให้ชีวิตมันโชติช่วง นะชัชวาลอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอ่อ มีอะไรอีกนะอ่ะผูกผ้าที่เสาหลักเมืองด้วยนะคะ ก็คือเป็นการไหว้ชุดใหญ่เลยค่ะ so วันนี้ภารกิจนะคะ mission ของเราก็คือไปไหว้ศาลหลักเมืองสมุทรปราการนะคะ จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ จะต้องไปก่อนแล้วนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย